ให้นักเรียนทุกคนเขียนคำว่า ศีรษะ
เขียนยังไงนะ
ให้เขียนให้ถูกใช้ให้ดี ฝึกเขียนไว้ให้เข้าที่ ภาษาไทยของเรานี้ ฝึกให้รู้ลองดูสิ เริ่มจากคำว่าศีรษะ ไม่ใช่ศีรษะ อย่าสะกดแบบผิดจะพาวุ่นวายซะจำไว้นะสี ไม่ใช่สีนะ เจ็บที่ศีรษะไม่ใช่เจ็บที่โชคดี ต่อกันเลยกับคำว่ามุกตลก ไม่ใช่มุกนะ เดี๋ยวตบมุกโจก มุกคือคำคันซึ่งมันต้องหา มุกนี้เครื่องประดับระวังนะ เฮ้เขียนให้ถูกใช้ให้ดี ฝึกเขียนไว้ให้เข้าที่ ภาษาไทยของเรานี้ ฝึกให้รู้ลองดูสิ รู้ลองดูสิ สุดท้ายคือไมโครโฟนอย่าเติมตัวนี้ ไม่ใช่ไมโครโฟนเดี๋ยวไม่ถูกที่ จับไมโครโฟนแล้วร้องออกไป ภาษาไทยต้องแม่นเข้าใจไหม
เอ๊ะ คำเต็มคือไมโครโฟน ส่วนคำย่อคือไมค์ ไมค์ที่เราใช้ตอนนี้คือ Rode รุ่นที่ชอบมาก ใช้ง่าย เสียงดี เหมาะกับงานคอนเทนต์สุดๆ มือโปรเขารู้กัน
ภาษาไทยต้องแม่นเข้าใจไหม เขียนให้ถูกใช้ให้ดี ฝึกเขียนไว้ให้เข้าที่ ภาษาไทยของเรานี้ ฝึกให้รู้ลองดูสิ รู้ลองดูสิ